สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพูดถึง ประเด็นที่กำลังเป็นข่าวกันนะครับ ก็คือเรื่อง พระศรีอริยเมตไตรยนะครับ พอดี อยากจะทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ เพราะผมมองว่าตอนนี้สังคมไทยเราเนี่ยกำลังสับสับสนนะครับ แล้วอย่างเราไม่ค่อยหาข้อมูลกัน ก็ทำให้มีความเชื่อมีอะไรที่มัน บางทีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ จริงบ้างเท็จบ้างนะครับ แต่ที่ผมจะพูดเนี่ย ผมไม่ได้หมายความว่า ท่านที่กำลังเป็นข่าวเนี่ย เป็นข่าวเกี่ยวกับที่บอกว่าตัวเองเป็นพระศรีอริยเมตไตรยเนี่ย เป็นคนที่จะแอบอ้างอะไรนะครับ ไม่ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญผิดก็ได้นะครับ ทีนี้มันมันมี คำที่ถามกันว่าพระศรีอริยเมตไตรยคือใครใช่ไหมครับ แล้วมีจริงไหมนะครับ ก็คือจริงๆผมจะบอกว่าพระศรีอริยเมตไตรยเนี่ย ในพระไตรปิฎกเนี่ยมีกล่าวถึงไว้น้อยมาก น้อยจริงๆ เป็น ก็คือว่าประวัติมีน้อยมากอ่ะ มันมี ในพระไตรปิฎกนะครับ มีมีมีกล่าวกล่าวไว้แต่น้อยนะครับ ก็คือ จะมีบอกว่า ในสมัยที่พระเจ้าทรงพระชนชีพอยู่เนี่ย พระนาง ประชาบดีเนี่ย ซึ่งเป็นน้าของพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้นำผ้ามาถวายผ้าที่อย่างดีอ่ะเป็นผ้าพวกผ้าจีวรอ่ะ แล้วพระเจ้าก็ไม่ทรงรับ พระมหาเถระก็ไม่ทรงรับ พระภิกษุทั่วไปก็ไม่รับ ก็จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมีพระภิกษุบวชใหม่รับเอาไว้ ชื่อพระอาชิตอาชิตะหรืออาชินี่แหละนะครับ แล้วก็พระนางเนี่ยก็เกิดความน้อยอกน้อยใจ เพราะว่า ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ทรงรับ พระอื่นก็ไม่รับ แล้วก็พระบวชใหม่มารับเนี่ย ก็คิดว่าพระบวชใหม่จะมีอะไรนะ จะมีคุณวิเศษมีอะไรหรือไม่ แล้วเราจะได้บุญเยอะหรือ เราอุตส่าห์ตั้งใจมาถวายพระเจ้าเนี่ยก็ทราบถึงทราบถึงวาระจิตของ พระนางประชาบดีใช่ไหมครับ ก็เลย หยิบบาตรขึ้นมาอธิษฐาน บอกว่า อ่าเดี๋ยวสักขอให้บาตรเนี่ยจงหายไปแล้ว ผู้มีบุญบารมีที่จะรับบาตรเราเนี่ยจง จงยื่นมือออกมาเพื่อรับบาตรเรา แล้วบาตรพระเจ้าเนี่ยก็หายไป แล้วพระเจ้าก็ให้พระภิกษุในนั้นนะตามหาบาตร พระโมคคัลละก็ตามหา ซึ่งท่านมีฤทธิ์ใช่ไหมครับ ท่านก็หาบาตรนี้ไม่เจอ คือบาตรหายมือหายไปจากมือพระพุทธเจ้า ไม่มีใครหาเจอเลยนะครับ แล้วพระ อชิตะเนี่ยยื่นมือออกมา ยื่นมือมาทันใดนั้นบาตรนั้นก็ลอยมาที่มือท่าน ก็เลย พระนางมหาประชาบดีเนี่ยก็เลยเกิดความปลื้มปลื้มใจว่า เอ๊ะ พระองค์เนี่ยจะต้องมีคุณวิเศษ จะต้องเป็นพระที่ที่ดีที่ที่ที่มีบุญน่ะ ถึงได้รับบาตรของพระพุทธเจ้าได้ พุทธเจ้าก็ ตัดต่อนะครับ บอกว่าพระอาชิตะ องค์เนี้ยที่บวชใหม่เนี่ย ต่อไปจะได้เป็น พระศรีอริยเมตไตรในอนาคตหลังจาก หลังจากสิ้น สิ้นศาสนาของพระพระองค์แล้วนะครับคือศาสนาของพุทธเจ้าเนี่ย ศาสนาพุทธเนี่ยมีอายุ ห้าพัน ปีตอนนี้เราอยู่มา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วเขาเรียกกึ่งกึ่งพุทธกาลนะครับ ซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยจะมีอายุ ห้าพัน ปีนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่แบบคือมีแค่นี้ประประวัติมีแค่นี้จริงๆประวัติประวัติมีมีไม่เยอะมากนะครับแต่ทีนี้เนี่ย มีการแต่งเติมกันในชั้นชั้นหลังๆนะครับ ว่าในยุคศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยทุกคนจะมีความสุข ทุกคนจะ ไม่มีไม่มีคนจนไม่มีคนเจ็บไม่มีคน แก่ทุกคนจะแบบดีหมดอะทุกอย่างจะดีหมดเป็นสังคมที่มีมีมีแต่มีแต่ความสุขนะครับ แล้ว อยากได้อะไรก็ไปนึกที่ต้นต้นไม้ใต้ต้นไม้เขาเรียกต้นกัลปพฤกษ์แน่ไหมต้นกัลปพฤกษ์ก็คือ เรานึกอยากได้อะไรอ่ะเราก็ไม่ต้องไปดิ้นรนใช่ไหมครับเราก็ไปที่ใต้ต้นกัลปพฤกษ์เราจะได้สิ่ง สิ่งสิ่งนั้นแล้วต้นกัลปพฤกษ์เนี่ยสามารถทำให้เราระลึกชาติได้ด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ คือ บางครั้งดูว่าเอ๊ะมันมหัศจรรย์เกินไปหรือเปล่า <laughs> และทำให้คนยุคปัจจุบันเนี่ยหรือคนยุคอดีตเนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวแบบนี้ก็อยากไปเกิดในพระศรีอริยเมตไตรใช่ไหมครับแม้กระทั่ง คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเราก็อาจจะเคยได้ยินว่า ใครได้ฟังอะไรนะเทศมหาชาติครบสิบสามกันจะได้เกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรอืมมันก็เป็นเรื่องที่จริงๆมัน ความเชื่อแบบนี้ จะว่าดีก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นทำให้คนสนใจในการทำบุญทำทานใช่ไหมครับแต่แต่แต่ว่าคุณต้องไม่ลืมว่า ความความความเชื่อ กับการหลอกลวงมันมาด้วยกันนะครับโดยเฉพาะในสังคมไทยนะครับจริงๆความเชื่อเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าการเชื่อที่ปราศจากเหตุเหตุเหตุผล แล้วไม่ศึกษาไม่ค้นคว้าเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะครับเส้นบางๆกับการถูกหลอกแต่ผมไม่ได้หมายความว่า อ่าที่เป็นข่าวเนี่ยตอนนี้ที่อ้างเป็นพระศรีอริยเมตไตรเขาจะหลอกนะคือ หนึ่งมันมีมัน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 มีประเด็นที่ได้ที่ที่ได้คิดไง คนที่ชอบแอบอ้างตัวเป็นผู้วิเศษเนี่ยหรืออะไรเนี่ยมันมีสองประเภทคือหนึ่งหลอกลวงจริงอันนี้คือจริงเนี่ยอันนี้คือหลอกลวง อย่างที่สองคือสำคัญผิดอ่าสำคัญผิดคืออะไร คือเข้าใจว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นเป็นนี่ทั้งทั้งที่ ไม่ได้เป็นนะครับทีนี้ผมจะพูดถึงประเด็นนี้ก่อนประเด็นที่ว่า เรื่องหลอกลวงเนี่ยเป็นเรื่องที่มันสักพักเนี่ยความจริงก็จะปรากฏใช่ไหมครับ แล้วก็ อาจจะถูกจับดำเนินคดีไปส่วนเรื่องที่สองเนี่ย ก็คือสำคัญผิดเนี่ยสำคัญผิดนี่เป็นเรื่องที่ จะว่าร้ายแรงก็ก็ร้ายแรงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า อืมบางคนเนี่ยเขาเรียกปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับไป นั่งสมาธิไปอะไรจนกระทั่งเกิดเขาเรียกสัญญาวิปลาส สัญญาวิปลาสคืออะไรคือการนั่งสมาธิแล้วเห็นนู่นเห็นนี่แล้วทึกทักว่าเป็นของจริง ใช่ไหมบางทีเห็นเทพเห็น องค์เห็นเทพเจ้าเห็นนู่นเห็นนี่แล้วเนี่ยคิดว่า เราเป็นสิ่งนั้นเราเราเป็นสิ่งนี้นะครับ สมัยที่ผมเป็นวัยวัยรุ่นเนี่ยเป็น คือคือจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบค้นคว้าเรื่องนี้นะครับก็ ตอนนั้น เรื่องการนั่งสมาธิดูนรกดูสวรรค์เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ นิยมกันมากนะครับมีหลายมีหลายสำนักอ่ะเปิดสอนนะครับเห็นนรกเห็นสวรรค์ถอดจิตไปดูนางฟ้าไปดูอดีตชาตินะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ จริงๆอ่ะเห็นนะมันเห็นจริงนะ ถ้าถ้าเกิดจิตมันสงบมันเห็นจริงนะแต่แต่เราไม่รู้ว่ามัน ของที่เราเห็นเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเพราะว่ามีคนไปถาม หลวงปู่ดูลอตุโลก็คือเป็น ศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริภูริภูริทัตโตนะครับถามเรื่องเนี้ยถามเรื่องดูนรกดูสวรรค์เนี่ยกำลังนิยมกันเนี่ยเขาเห็นจริงไหมหลวงปู่ตอบได้คมมากเลยนะครับหลวงปู่ดูลอตุโลเนี่ยตอบว่า สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นจริง แต่ของที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ของจริง มันคืออะไรครับมันก็คือ เขาเรียก ไอ้การนั่งหลับตาแล้วเห็นนู่นเห็นนี่เนี่ยเขาเรียกนิมิตซึ่งมีทั้งนิมิตลวงและนิมิตจริงนะครับ และส่วนใหญ่จะเกิดนิมิตลวงก็คือว่าไอ้สัญญาเก่าๆนะครับไอ้จินตนาการมัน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 ผุดขึ้นมาไงบางคนเขาเรียกวิปัสสนึกไม่ใช่วิปัสสนานะนึกเองเออเองแล้วมันเห็นภาพมันเห็นจริงๆนะมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่านึกนะมันเห็นจริงๆแล้วแล้วแล้วภาพภาพพวกนี้เป็นภาพที่ติดตา คือบางครั้งลืมตาไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่หายไปแล้วเข้าใจผิดว่าเรามี ตาทิพย์ใช่ไหมครับเรามีตาทิพย์มีหูทิพย์บางคนหูแว่วก็ก็มีนะครับอันนี้คือการ นั่งสมาธิโดยที่ อ่าเขาเรียกไม่ใช้สติควบคุมนะครับ ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าคนที่บอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วเป็นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย คือเป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบเราเราไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่แต่ผมจะบอกว่า <coughs> เล่าต่อนะครับพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ที่บอกมาเกิดแล้วมาอะไรเนี่ยไม่มีทางเป็นเป็นไปได้ นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เพราะว่าพระพุทธศาสนาได้บอกไว้ว่าการเกิดของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่เกิดซ้อนกันนะครับคือในยุคในคือในช่วงหนึ่งอ่ะคือในช่วง ในคือศาสนาพุทธเนี่ยจะไม่มีพระเจ้าเกิดซ้อนกันสองพระองค์คือมันจะต้องเรียงลำดับนะครับหลังจากพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง ศาสนาหมดไปแล้วนะครับแล้วพระเจ้าองค์ที่สองถึงจะมาค้นพบธรรมแล้วก็ประกาศต่อมันจะเรียงเป็นแบบนี้นะครับซึ่งในพระไตรปิฎกบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีมากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรก็หมายความว่าไงครับ หมายความว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ คุณก็เป็นได้ผมก็เป็นได้จริงๆนะเป็นได้จริงนะแต่ จะมีความสามารถเป็นได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเหมือนอะไรครับ เหมือนกับตำแหน่งประธานาธิบดีหรือว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทุกคนมีสิทธิ์เป็นไหมครับมีสิทธิ์เป็นแต่คุณจะได้เป็นไหมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะเราก็มาพูดกันต่อนะครับใน ศาสนาพุทธที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกศาสนาของพระสมณโคดม เป็นองค์ที่สี่นะครับ เขาเรียกการเกิดของพระเจ้าเนี่ยจะเกิดบนพื้นแผ่นดินที่เรียกว่ากัป กัปหนึ่งมีอายุนานมากโอ้ยเป็น เป็นล้านล้านปีอะนะครับแล้วการเปลี่ยนกัปแต่ละครั้งเนี่ยจะเกิดเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะจะเกิดไฟบรรลัยกันจะเกิด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของพูดง่ายมันเหมือนการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกอะในการเกิดพระเจ้าของแต่ละองค์ใช่ไหมครับ แล้วกัปที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกภัทรกัป คือในแต่ละกัปจะมีว่าพระเจ้าเกิดนะครับหนึ่งองค์บ้างสององค์บ้างสามองค์บ้าง และบางกัปก็ไม่มีเกิดขึ้นเลยเขาเรียกสุญญกัปนะครับ ทีนี้กัปของเราเนี่ยมีพระเจ้าถึง ห้าพระองค์ที่จะมาบังเกิดแล้วเกิดแล้วสี่พระองค์พระองค์แรกคืออะไรครับพระกกุสันโธ พระองค์ที่สองก็คือ พระโกมนาคมพระองค์ที่สามคือพระ กัสสโปพระองค์ที่สี่ก็คือพระสมณโคดมส่วนองค์ที่ห้าเนี่ยองค์สุดท้ายของกัปเนี่ยคือพระศรีอริยเมตไตรยนะครับ แต่ นะครับ การจะเกิดของพระศรีอริยเมตไตรยได้นั้นจะต้องหมดศาสนาของพระสมณโคดมก่อนก็คือพระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีอายุถึง ห้าพัน ปีนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยคนก็จะเสื่อมศีลธรรม มีการฆ่ากันมีการ ประหัตประหารกัน ผิดลูกผิดเมีย คือคือพูดง่ายว่าเหมือนสัตว์เดรัจฉานเลยจนกระทั่งอายุของมนุษย์เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆเหลือสิบปี นะครับคือพอสิบปีปุ๊บเนี่ยมันก็เท่ากับอะไรมันก็เท่ากับว่า คนเกิดมาอายุ สองสาม ปีใช่ไหมครับก็สามารถมีลูกมีร่วมเพศได้อายุมันก็สั้นลงพออายุสั้นลงเนี่ยไอการทำความดีอ่ะมันคือคือมันไม่มีสมองที่จะคิดละไอเรื่องทำความดีเพราะอายุเพราะอายุมันสั้น มนุษย์ก็จะมีอยู่สามอย่างเท่านั้นแหละก็คือว่าเกิดมาเพื่อกินเกิดมาเพื่อเสพกามเกิดมาแล้วก็ กลัวตาย นะครับมันจะมีอยู่แค่นี้แหละจนกระทั่งมีมนุษย์ที่ เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีที่ยังหลงเหลืออยู่ไปหลบอยู่ในป่าอยู่ในเขา เพราะว่าคนชั่วมันฆ่ากันประหารประหารกันใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอคนชั่วฆ่ากันเกือบหมดคนดีที่เหลืออยู่ก็จะออกมาออกมาก็ ทำความดีแล้วอายุก็จะยืนขึ้นยี่สิบปีสามสิบปี จนกระทั่งเป็นร้อยปีมีนะครับแล้วก็สองร้อยปีเป็นพันปีและในที่สุดอายุก็จะอยู่ถึง แปดหมื่น ปีโอ้โหนี่เป็นช่วงที่นานมากที่ผมพูดเนี่ยหลังจาก พระพุทธศาสนา สูญสิ้นไปแล้วนะครับ ห้าพัน ปี เนี่ยคือจะไม่ไม่มีศาสนาพุทธแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนดีอยู่บ้างแล้วก็หลังจากมนุษย์อายุถึง แปดหมื่น ปีปุ๊บเนี่ย พระศรีอริยเมตไตรก็จะบังมามาบังเกิดอืม นะครับ ดังนั้นก็คือเป็นไปไม่ได้ที่พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย จะมาเกิดบนโลกนี้แล้วจะมาเกิดในยุคพระสมณโคดมซึ่งเป็นไปไม่ได้ นะครับ และพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ท่านก็จะบำเพ็ญบารมีเต็มรอที่จะประสูติทีเดียวจบแล้วก็นิพพานแล้วก็ปรินิพพานนะครับก็คืออยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับ ซึ่งยังไม่ลงมาเกิดนะครับ ดังนั้นถ้าใครบอกว่าพระศรีอริยเมตไตรมาเกิดแล้ว คนนี้เป็นพระศรีอริยเมตไตรเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะก็คือเขาบอกว่ายุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยมนุษย์จะมีแต่ความสุขเพราะมนุษย์จะไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักเจ็บใช่ไหมครับ มีอายุถึง แปดหมื่น ปีแล้วคุณคิดดูนะครับ พระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดมาเพื่อดับทุกข์ใช่ไหมดับดับอะไรครับดับการเกิดการแก่การเจ็บการตาย และในยุคพระศรีอริยเมตไตรที่มนุษย์ไม่มีความทุกข์ใช่ไหมคุณอยากได้อะไรก็ได้ถูกไหมครับ คุณ ไม่มี ความแก่ไม่มีความเจ็บ ไม่มีอะไรที่เป็นแบบความทุกข์อ่ะ <laughs> แล้วมันจะตัดกิเลสได้อย่างไร ใช่ไหมแล้วมันจะ ก็ ถูกไหมมันจะตัดกิเลสได้อย่างไรมันย้อนแย้งกันไหมครับมันย้อนแย้งนะครับอันนี้ฝากไว้คิดนะครับว่า ในเมื่อทุกอย่างมีแต่ความสุข มองไม่เห็นทุกข์แล้วจะ เกิดความเบื่อหน่าย ในการเกิดได้อย่างไรถูกไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องที่มาบอกกันนะครับ ก็คือ อย่างที่ผมบอกอะผมไม่ได้บอกว่าที่เป็นประเด็นข่าวเนี่ยจะหลอกลวงจะอะไรนะครับผม มันอาจจะเป็นการสำคัญผิดก็ได้เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ย บางทีเนี่ยถ้าเรา ถ้าเราทำโดย เขาเรียกอะไรนะไม่พิจารณา ไม่ สติไม่เต็มครบบริบูรณ์เนี่ยมันหลุดมันหลุดโลกนะครับแล้วมันไปไกลแล้วมันจะกู่ไม่กลับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ อยากจะฝากกันไว้นะครับก็คือจริงการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีตั้งหลายรูปแบบเราไม่จำเป็นจะต้องนุ่งขาวห่มขาวไม่จำเป็นจะต้อง เข้ารกเข้าป่าเข้าอะไรนะครับอยู่บ้านก็ปฏิบัติธรรมได้นะครับ อยู่ที่เราจะเอา หลักธรรมข้อไหนมาใช้ถูกไหมครับ <coughs> บางคนปฏิบัติธรรมครอบครัว เออบางคนอ้างอ้างอ้างนะครับอ้างว่าปฏิบัติธรรมครอบครัวแตกแยกก็มีบางคนปฏิบัติอ้างว่าปฏิบัติธรรมเป็นหนี้เป็นสินก็มี ยากจนข้นแค้นก็มี บางคน ไม่ไม่รู้จักคำว่าปฏิบัติธรรมเลยแต่ชีวิตมีความสุขก็มี เพราะว่าสิ่งที่เขาทำนั้น มันเข้าหลักของการปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าคารวะธรรม นะครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมค่อยอธิบายต่อว่าคารวะคารวะธรรมคืออะไรแต่อันนี้ก็คืออยากจะบอกไว้ก่อนเรื่องพระศรีอริยเมตไตรยที่เป็นข่าวกันนะครับ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ครับสวัสดีครับ